ว่าจะเห็นไหมว่าแต่งเยอะแต่งเยอะว่าจำไม่ได้
อ๋อ มีแค่นี้เนาะ เว้ย <laughs> เอายัง
พี่เอาเลยนะพี่ขาวันนี้ก็
อ่ะ
รอบปัจจัย
ชาติพันธุ์
รอบขวัญใจอะไรอะฮะ
รอบชาติพันธุ์
เออ วันนี้รอบชาติพันธุ์ก็เป็นอีกหนึ่งรอบที่เป็นวัฒนธรรมของจังหวัดเก็บตัวหลังจากที่เราเริ่มติดอกติดใจมานะฮะก็ถือว่าเป็นรอบที่ให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสได้แต่งตัวได้ครีเอทีฟว่าเออเราอยากทำเป็นใครเราอยากจะ cover เป็นใครหรืออยากจะนำเสนอเรื่องของมาลายูวันนี้นะครับไม่ได้หมายถึงว่าสงขลานะครับเป็นมาลายูทั่วๆไปก็คือว่าตั้งแต่บริเวณอาจจะปลายประจวบจนถึงมาลายูอาจจะเลยไปถึงแถบๆมาเลเซียด้วยซ้ำเพราะในสมัยก่อนเป็นวัฒนธรรมเดียวกันก็เดี๋ยวคอยดูนะฮะน้องๆเต็มที่ครับมาดูจากการแต่งตัวก็ สวยเจ็ดสิบ แปลกอีกสามสิบฮะ นะฮะก็คือจะบางคนอาจจะขายคอนเซ็ปต์แบบอาถรรพ์ ลึกลับนะฮะมี paint ตัวนะมีทำอะไรที่แปลกๆก็สนุกดีครับอีกหนึ่งอีเวนต์
พอได้เห็น culture ของของภาคใต้แล้วแบบน้องๆมาแบบ present อย่างนี้เป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆแล้วภาคใต้มาลายูเนี่ยพวกเราอาจจะห่างไกลเนาะเราต้องยอมรับก่อนว่าเราชินกับเหนือชินกับอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้เดาออกว่าชนเขาเผ่าภูเขาคอยาวเป็นไงแต่มาลายูวันนี้ผมว่าการถ่ายทอดออกไปน่าจะทำให้คนนึกถึงวัฒนธรรมที่มันหลากหลายหลายคนบอกโจทย์มาลายูก็จะนึกถึงผ้าปาเต้ก็จะนึกถึงแบบหนังตะลุงหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่น้อยๆที่เราแบบนึกได้แต่เที่ยวเนี้ยมันเลยไปถึงลังกาวีเลยไปถึงหลายๆสิ่งซึ่งอยู่ในคาบสมุทรเดียวกันนะฮะก็อาจจะห่างไกลจากที่เราจินตนาการเดี๋ยววันนี้ก็ลองดูครับ
ถ้าคนจะมุงต้องยังไงคะหมายถึงว่าได้รางวัลต้องแบบ present ชุดได้
เอ่อผมว่าก็คงจะเหมือนเดิมอะครับแบ่งออกเป็นสองหมวดนะฮะโดยปกติก็คือหมวดแบบอลังการงานสร้างเห็นชัดเจนไอ้หมวดหนึ่งก็คือหมวดที่ว้าวอะออกมาปั๊บตกอกตกใจถึงแม้มันอาจจะน้อยแต่ว่าจินตนาการได้เยอะแล้วก็แสดงเยอะก็อาจจะได้นะครับเพราะว่าโดยปกติก็จะเป็นประมาณเนี้ยนะเรามาพิสูจน์ดูนะฮะว่าระหว่างคอนเซปต์นะผีนะฮะที่เคยชนะมาอยู่เรื่อยๆนะฮะ เข้าทรงองค์เจ้าอะไรนั่นนะฮะเต้นแรงเต้นกาน่าน่ากลัวปีนี้ยังคงยึด หัวหาดเป็นที่หนึ่งได้หรือเปล่าวันนี้ก็มีวันนี้ก็มีวันนี้ก็มี
หนักใจไหมครับที่ต้องตัดสินว่า
อ๋อไม่ฮะกรรมการเป็นคนที่นี่หมดเลยอะไรที่เป็นจังหวัดเจ้าภาพผมไม่เกี่ยวเลยนะฮะผมมานั่งดูเฉยๆจริงๆฮะเราก็บอกให้เขา enjoy ไปเลยแล้วแต่ วี ไอ พี ของ ในจังหวัดหรือคุณชอบให้ใครมาเป็นกรรมการก็ถือว่าเป็นการแชร์ความรู้สึกดีๆให้กับคนเลือกไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกคนที่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าดีที่สุดหรอกครับแต่อาจจะแบบตรงใจพอดีพอดีแต่คนที่ไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับเพราะว่าผมว่าทุกคนก็ตั้งใจดีครับ โอเคนะฮะ โอเค
มามาครึ่งทางแล้วค่ะพี่
เห็น
ก็
คนจะมงหรือยังครับ
เห็นคนจะมงเห็นกลุ่มฮะเห็นกลุ่มคนจะมงแต่ยังไม่เห็นคนมง
อ่า
เพราะผมว่า เหลือเวลาอีกประมาณโอ้โหเป็นสิบวันเนาะอีกตั้งสิบกว่าวันอีกประมาณสองสัปดาห์ผมว่ายังมีเวลาที่หลายๆคนที่เป็นนางรองเนี่ยอาจจะวิ่งทันแล้วก็อาจจะพลิกวิกฤตทันนะมีนางงามบางจังหวัดถึงขนาดว่าจะจองตั๋ว final คนเดียวทั้งฮอลล์นะฮะเพื่อไม่ให้จังหวัดอื่นได้เข้า
โอ้โห
ไม่รู้เขาจะมาโกหกผมหรือเปล่าเวลาผมไลฟ์ก็บอกว่าขายเมื่อไหร่เขาจะขอเหมาทั้งฮอลล์
เราเราขายใช่ไหมครับ
อ่าล็อกเลยฮะเขาบอกล็อกไม่ให้ใครเข้าเลย
เราเราขายใช่ไหมครับพี่วัด
ขายสิครับมีเงินทำไมเราจะไม่ขายฮะ
อ๋อ
อ่าก็ที่นี่ first come first serve นะครับถ้าเกิดคุณให้เราประมาณสักเกือบยี่สิบล้านเราก็ปิดให้คุณเลย
อ๋อ ยี่สิบหลัก
ที่เหลือก็อาจจะต้องยืนชมแบบอ่าเงียบๆอยู่ข้างนอก
เออ
อ่ามี มีม้ามืดตัวเต็งไหม ผมว่าม้ามืดขนาดจะแซงเลยขึ้นมาเป็นบนเลยเนี่ยณตอนนี้ยังมองไม่ค่อยเห็น นะแต่ว่าม้ามืดเข้าสิบเนี่ยคงมี
อ่า
อ่าแต่ไม่ได้ม้ามืดของฉันจะได้จับมือหรือได้มงใหญ่อันนี้ยังไม่เห็น ขึ้นอยู่กับปาฏิหาริย์เหลืออีกประมาณ
ปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์เหลืออีกประมาณสองวีค
เออ
มันก็ทำได้เอาทำไมใครจะทำไม่ได้ถ้าอยู่ๆเกิดสมมุติว่าคนนิยมชมชอบ
เออ
ขึ้นมาจากคนดูอาจจะหลักแบบห้าร้อยเจ็ดร้อยอยู่ๆมาดูสองหมื่น
เออ
ถ้าดูสองหมื่นแล้วขายอะไรก็ขายได้ขายอะไรก็ขายได้ คนตัวเต็งก็หนาวนะตอบไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากความนิยมในมิสแกรนด์เท่านั้นที่คุณจะคลิกนะฮะวิกฤตของของใครก็แล้วแต่ให้เป็นโอกาสของคุณ
พี่วัดรู้สึกไงบ้างครับเขาบอกว่าคนมงปีนี้เดาง่ายมาก
ผมว่าหลายคนก็คงจะเดา แล้วก็จะโฟกัสไปที่คนสองคนแต่ผมว่าไอ้คนสองคนสามคนสี่คนเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่เดาได้แต่ว่าใครล่ะสุดท้ายที่จะต้องได้มงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์มงใหญ่ไปครอง อันนี้ยากครับแต่ถามว่าเดาสิบเดาห้าเดาไม่ยากครับนะฮะเดาง่ายนะฮะอาจจะแบบคลาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่เดามงที่หนึ่งนี่บวกลบคูณหารหนักมาก นะฮะเพราะว่า มันมีปัจจัยเยอะในชัดเจนในขณะที่สร้างเวทีตัวเองขึ้นมา ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องกล่าวอ้างตามที่ผมพูดไปว่าเอ้ย มันก็อาจจะไม่ใช่ การเกิดใหม่แบบ real ที่เป็น real you หรือ empower ของคุณก็จะเป็น empower ตราบใดที่เป็น empower จริง คุณจะต้องเป็น empower ที่ produce ขึ้นมาแต่ถ้าคุณหยิบของคนอื่นมาเป็น empower ของคุณเนี่ยเขาเรียกขโมยนะฮะซึ่งบ้านเราอาจจะไม่ได้เรียกว่าขโมยเราอาจจะเรียกว่า copy มันน่ารักกว่าก็คือว่าพูดง่ายๆขอโทษนะฮะเหมือนผมอยากจะเปิดร้านขายไก่ทอด แต่ผมอะไม่มีไก่ทอดผมทำไม่เป็นผมไปซื้อ เค เอฟ ซี มาแล้ววางหน้าร้านเต็มเลยแล้วบอกว่าเนี่ยครับไก่ทอดณวัฒน์ขอขอบคุณ เค เอฟ ซี มันมันตลกอะฮะมันมันทำกันได้เหรอครับ นะฮะมันก็ the one and only can do ฮะผมผมว่าไม่เคยมีใครทำถูกไหมฮะเรายกตัวอย่างให้เห็น ผมอยากจะขายไก่ทอดวันนี้ผมอยู่หาดใหญ่ นะฮะแต่ผมอะคิดไม่ออกหรอกทอดยังไง ทอดยังไงอร่อย ผมทำไม่เป็น ผมรู้ว่า เค เอฟ ซี อร่อย ผมไปซื้อ เค เอฟ ซี ทำมาหน่อย แล้วก็วันนี้เราจะขายไก่ทอดณวัฒน์ขอขอบคุณไข่ทอด เค เอฟ ซี เอา follow กันเลย follow เลยไข่ทอด เค เอฟ ซี follow ไข่ทอดไก่ทอดณวัฒน์ คุณว่านี่มันเป็น empowerment ไหม มันเป็นแรงบันดาลใจจริงหรอ แล้วมันจะเป็นแรงบันดาลใจที่มาจากสมองและขาของคุณจริง ๆ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นที่ผมพูดออกมาเนี่ย ผมคุยกับองค์กรแล้วไม่ใช่ผมพูดเอง องค์กรเขาก็ชี้ชัด ไปในทิศทางเดียวกันว่า เขาถูกขโมย property บางอย่าง ถึงแม้นางงามจะหมดวาระแล้ว แต่ title holder และ name ยังไงก็ยังเป็นของเขา ถูกไหมฮะ เพราะว่าเวลาที่นางงามบางคนไปทำอะไรไม่ดี เช่น สมมุติว่านางงามคนนี้เกิด ไปเป็นขโมยไปอะไรเงี้ย คนก็ด่าแบรนด์ มันต้องลง title holder อยู่แล้ว แต่เนี้ยคุณ take บางอย่างไปเพื่อสตาร์ทเวทีใหม่ของคุณ แล้ว follower ที่คุณบอกว่ามีอ่ะสองแสนกว่า ผมบอกเลยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มาจากเวที Miss Universe แล้ว real ตรงไหน แล้ว empower ตรงไหน เพราะฉะนั้นเราอย่าปล่อยให้ประเด็นแบบนี้ ถูกเอาเปรียบเราแล้ว Miss Universe เป็นของคนไทยด้วย นะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่ายอม คนไทยทุกคนจะต้องช่วยกันติดแฮชแท็ก นะฮะ Grand Universe the one and only <laughs> นะ อยากจะวอนคนไทยทุกคนไปถึงทุกๆที่เลยนะว่าตอนนี้เรามีเวทีที่ดีที่สุดในโลก สองเวทีคือ Miss Universe แล้วก็ Miss Grand International หรือ เอ็ม จี ไอ เพราะฉะนั้นน่ะเรามีดีที่สุดคนจะต้องอิจฉาริษยาเราไปอีกนานแสนนานชั่วชีวิตที่เราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเห็นยังไงปล่อยเขา แต่คนไทยทุกคนต้องอินในสายเลือดเหล่านี้บ้าง ต่อให้คุณจะทะเลาะกับเรา ต่อให้คุณจะน้อยใจเราไม่พอใจเราแต่สุดท้ายคุณดูตัวอย่างคนฟิลิปปินส์คุณดูตัวอย่างหลายประเทศ เขาจะจัดยังไงเขาเนี่ยเขายังบอกเขาดี เขารักษาเขาเรียกว่าสมบัติ ที่มันเป็นสมบัติของคนในชาติ อันเนี้ยมันก็เป็นของคนคนไทยด้วยกันทั้งคู่ ผมการันตีว่าเป็นของคนไทย นะฮะทั้งคู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของทั้งคู่ก็คล้ายกันก็คือว่าเรามาจากอย่างของ เอ็ม จี ไอ มาจากศูนย์จริงๆ ที่ยืนอยู่บนลำแข้งจนถึงวันนี้ อย่าง Miss Universe ทางคุณแอนเขาก็ไปซื้อมานะครับ ก็อยู่ในมือของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนจะต้อง ช่วยกันช่วยกันช่วยกันปกป้องนิดนึงนะเพื่อเพื่อความเป็นศักดิ์ศรีของพวกเรานะเพราะฉะนั้นก็เลยพูดออกไปว่าเป็นก๊อปปี้แต่ผมต้องถามทุกคนว่ามันก๊อปปี้ไหมลักษณะแบบนี้ซึ่งถ้าเป็นผมผมว่ามัน อย่างเราเราไม่กล้าทำเพราะเราอาย ฮะ
พี่วัชชานี่เกี่ยวโยงกับเรื่องที่เจ้าของคนเก่าเขามีการมาฟ้องร้องคนที่ประเทศไทยไหมครับพี่วัชชา
ผมว่าพวกนี้ทำงานเป็นเขาเรียกว่าทำงานเป็นกลุ่ม นะฮะเป็นกลุ่มงานนะฮะมันมีหลายอย่างเดี๋ยวว่างๆจะเล่านิทานให้ฟัง เป็นนิทานปรัมปรานะฮะเกิดขึ้นมาประมาณสักปีกว่าสองปี <laughs> มันมีหมดละครับเพราะว่า ผมว่าผมว่าหลายคนคงคิดออกนะอย่าต้องให้พูดอะไรเยอะไปกว่านั้นเลยนะเราเป็นคนไทยด้วยกันจะยุยงส่งเสริมให้ใครก็มาฟ้องร้องคนไทยก็คิดดูให้ดีแล้วกันนะฮะกรุงศรีแตกก็เพราะคนบางคนมันเป็นกบฏของชาตินั่นเอง นะฮะ
จริงๆอันนี้มีการพูดคุยกับทางกองใหญ่ไหมครับว่าจะมีการออกเป็นหนังสือไปถึง
อ๋อนะกองใหญ่เขาเป็นคนพูดครับผมก็เลยบอกว่าจะทำอะไรก็ทำให้มันชัดเจนนะฮะก็เร็วๆนี้ก็คงจะชัดเจนขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะชัดเจนมากขึ้น ภายในเร็ววันนี้ครับ นะฮะแต่ตอนนี้ช่วงที่ให้เขา อ่าเขาเรียกว่าเซตเทิลตัวเองด้วย แล้วก็รวบรวมปัญหาด้วย รวบรวมคู่แข่งขันด้วยรวบรวมผู้ต่อสู้ด้วยในการจัดทัพนะฮะก็ขอการที่เราจะคิดว่าเออมันควรจะลงที่ใครครับ
เปอร์เซ็นต์ทีพีจะมีไหมคะ
มีหมดละครับเพราะว่าผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่นี่มันไม่ได้แบบมีข้อกำหนดว่า อ่าต้องไม่แบบจังหวัดเดิมนะมงแล้วต้องไม่ไม่มีฮะเราไม่ได้สนใจเรื่องนั้นเลยเราสนใจเรื่องว่า ใครมาแล้วมันดูดีขายของดีวางตัวดีแฟนคลับดีความนิยมดี อ่าอะไรนะผู้สนับสนุนชอบนะครับแบรนด์สินค้าชอบคนนั้นก็มงได้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจังหวัดไหนครับ
พี่วัดครับตอนนี้เหมือนแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนก็จับทางได้ว่าเอ้ยมิสแกรนด์เป็นยังไงเนี้ยจะมีหักปากกาเซียนไหมคะ
ผมว่ามันมันก็อาจจะหักยากนะฮะ มันมันมันอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วล้านเปอร์เซ็นต์ดูแกรนดูง่ายดูเอาที่เราจัดอ่ะมันจะดูไม่ยากหรอกครับเพียงแค่ว่าใครจะเป็นที่สุดเนี่ยอาจจะแบบฉิวเฉียด นะฮะมันอยู่ที่ไหวพริบปฏิภาณของแต่ละคนด้วยว่าจะสร้างซีนนับจากเนี้ย ไปเรื่อยๆเนี่ยใครจะได้ซีนเยอะที่สุดนะถ้าใครได้ซีนเยอะที่สุดก็คนนั้นก็โดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ถือว่าก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มที่
เหมือนเหมือน
ก็ณตอนนี้ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่ทุกคนพูดถึงแต่ก็มีตัวบ้างที่โผล่ขึ้นมาใหม่ๆนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดหูแรงว้าวเลยแต่ว่าเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เนี่ยเขาก็เคี่ยนไม่หยุดเหมือนกัน นะบีที่สี่เนี่ยหลายคนเก่งมากตอนนี้นะเดี๋ยววันนี้หลังประกวดเสร็จเราจะมีแข่งขันภายในของเราเรื่อง best seller ให้เหลือสิบคนสุดท้ายว่าใครเป็นคนที่ขายดีที่สุดของปีนี้สิบคน แล้วก็พรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะแข่งเลยให้เหลือห้าคนแล้วก็แข่งให้เหลือสองคนสุดท้าย แล้วก็ให้ประชันกันเลยนาทีต่อนาทีว่าใครจะได้มากกว่ากันไปเรื่อยๆ
จะมี best seller พ่วงวงใหญ่
เป็นไปได้เสมอถ้าเกิดคนคนนั้นพร้อมเราก็พร้อมฮะเออคนคนที่ฉลาดที่สุดคือต้องทำทุกเกมให้ได้ที่หนึ่ง นะมันก็อาจจะทำให้เราค้านยากนะฮะ จะชงจังหวัดไหนก็บอกมาแล้วกันนะ
เหมือนเหมือนแฟนคลับบางกลุ่มเริ่ ถอดใจพี่วัดเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบมีคนที่ชนะทุกแคมเปญเขาก็เลยบอกว่ารู้แล้วแหละว่าใครจะมง
เอ่อถอดใจหมายความว่าไม่สู้หรือสู้เขาไม่ไหวอันนั้นผมเข้าใจ นะฮะเรามาที่นี่เรามาเพื่อแข่งขันแต่ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณสู้เขาไม่ได้เพราะคุณแข่งเขาไม่ได้อันนี้เราก็เข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องยอมแล้วปีหน้ากลับมาใหม่ นะฮะง่ายนิดเดียวมันไม่มีอะไรที่จะทำได้หรือถ้ามีอีกเวลาอีกประมาณสักสองอาทิตย์เนี่ย ถ้าคุณทำได้อะคุณก็ต้องแบบหาวิกฤตให้กับตัวเองให้ได้เพราะวิกฤตมันคือโอกาสถ้าคุณยังไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้ทรงมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วคุณก็ยังไปอยู่กับทรงมันอย่างเงี้ยยังไงมันก็จบที่ทรงนี้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคุณทำอะไรที่แหวกประหลาดขึ้นมานะฮะมันก็จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ครับ
ตอนนี้มีบอสช้อยยัง
ยังเลยครับบอสชอยจะอยู่ที่ภาคมากกว่าคิด ถึงเวลาจะคิดที่ภาคก่อนแล้วในภาคก็จะไปเอาคนออกมา
ทุกครั้งพี่ณวัฒน์เลือกจากหน้างานไหมคะหรือมีในใจอยู่แล้ว
ไม่ฮะในในใจเอามาตั้งแต่แรกหมายถึงมาสะสมมาเรื่อยๆเอามันก็จะมีแบบเอ้ยอยากได้ ปีนี้น่าจะเป็นแบบ ภาคเหนือสองคนนะ บางทีก็อยากได้อีสานนิดนึง
อ่า
บางทีก็ใต้แต่ก็ตัดใจเหอะใต้ก็ไม่เอาก็ได้สมมุตินะ
อ่า
เอ้ยกลับไปเหนือดีกว่าก็ยังดูดีนะอ่าก็วนกันอยู่อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ครับก็ ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของน้องแหละเอาจริงๆถ้าน้องไม่ตกน้องไม่เงียบน้องไม่หายน้องดีขึ้นทุกวันยังไงน้องก็ได้ ง่ายนิดเดียวครับ
อ่ะขออนุญาตเข้า story ส้มล่าสุดเลยครับ
อ่านเห็นนึกแล้วต้องถาม
ยังไงครับ
ก็ ที่เป็นภาษาอังกฤษ
ใช่
คือผมเห็นเวทีนึงเขาเหมือนเขาอธิบายอะไรออกมาว่าเออเขา empower นะเขาเป็นแบบเวทีที่แบบ สร้างพลังสร้างแบบอย่างให้กับผู้หญิงเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นอะไรเงี้ย นู่นนี่นั่นจริงๆแล้วผมไม่สตอรี่ก็ได้ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าเอ๊ะ เราไป เราไป ทะเลาะเบาะแว้งกันทำไมเอาจริงๆสังคมในปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมเหมือนสร้างม็อบถ้าเกิดสมมุติเขาพูดแล้วรู้สึกมันชอบทำเนี่ยมันก็จะพูดไปเรื่อยๆแล้วคนก็จะคิดว่าใช่เพราะฉะนั้นผมก็ต้องออกมาอธิบายว่าผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับสำหรับเรื่องของคนที่อยากจะมีเวทีใหม่ๆผมสนับสนุนทุกคนแต่ทุกคนที่มีเวทีใหม่ๆของตัวเองเนี่ยมันก็มีแนวทางที่ชัดเจนเริ่มต้นมาจากการยืนอยู่บนลำแข้งตัวเองพูดตรงๆไม่ว่าจะเป็น Supra ไม่ว่าจะ International ไม่ว่าจะเป็น Miss Grand International ไม่ว่าจะเป็น Miss Earth นะครับหรือ Miss อะไรก็แล้วแต่นะฮะเขาก็ต้องมีวิธีของเขาแต่ว่ามันมีเวทีหนึ่งนะครับที่ Copy Miss Universe เราต้องยอมรับว่า Copy จริงๆ Copy ตั้งแต่วันแรกที่เปิดเวทีมาก็คือนำ Miss Universe ผู้ชนะมาแถลงข่าวนำ Miss Universe ผู้ชนะมา launch โปรแกรมต่างๆนำ Miss Universe ผู้ชนะมาเป็นกรรมการนำ Miss Universe ผู้ชนะมาเดินบนเวทีสวยงาม <coughs> แล้วทุกครั้งที่เดินประกาศว่า Miss Universe ปีเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่